ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ XDz นะครับทุกคนเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนาะ เป็นแนวWarZ เนาะของ Minecraft 1.1.5 นะครับ ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดได้เลยนะครับ เฮ้ยทำไมของฟรีผมกดไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมกดไม่ได้นี่ โอเครับของฟรีมันยังรับไม่ได้นะครับ ก็รอแอดมินแก้อะไรกันเอ้ยมารับได้ที่ตรงนี้ได้นี่หว่า ของมา เอ้ยทำไมเขารับได้วะ อ๋อ นี่ต้องกดอันนี้ โอเค คืออย่าไปกดป้ายนะครับ ต้องกดไอ้เสาเนี่ยมันถึงจะรับได้ ใช่ป่ะ อ๋อ กดป้ายก็ได้นี่ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปยิงกันเนาะ เดี๋ยวจะพารีวิวสักหน่อยหนึ่งค่อยไปยิงนะครับ เดี๋ยวจะบอกเขาก่อนว่า แจกพอ โอเค นี่ก็ ไม่มีอะไรละนะ ก็มีปืนเติมนะครับ แล้วก็เช่าดวงเช่าดาวเนาะ นะครับ แล้วก็ดูเซตทั้งหมด แล้วก็เซตฟรีหรือเซตทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ มันเป็นแมปที่ ก็เป็นพื้นฐานของเซิร์ฟเวอร์ WarZ นะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนาะ ไปเล่นที่ safe zone แล้วกัน save นะครับ save เลย จึกจึกจึกมา อุ้ยปืนมันยิงรัวอยู่นะ ปืนมันยิงรัวอยู่นะ บอกใครมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ไอ้ผมไม่มีดาวอะทุกคน ไม่เอากูแล้วไง โอ้ตายเลยอะมันรู้มากโอ้ ดาวก็มีจากรู้มีกระโถเอ้ย ทำไงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเซ็ตฟรีเว้ย ทำไมรับไม่ได้วะ ทำไมผมรับไม่ได้อะ ทำไมรับของฟรีไม่ได้อะ ลองเอ็นเอ็มอีกรอบนึงอ่ะ ทำไมรับของฟรีไม่ได้วะ จึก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  รู้สึกจะบั๊กเปล่าวะ โอเคเขาดึงมาแล้วนะครับ ถ้ารับไม่ได้ลองพิมพ์ kit player new ดูนะ ถ้าใครเป็น คนทำเซิร์ฟเขาก็จะรู้คำสั่งนะครับ นี่ไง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  <laughs> Sorry Q โอ้โหแม่งกระแดะพิมพ์อังกฤษว่าไม่ชอบเลย ไม่ชอบคนกระเดากระแดะอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงถ้าใครพิมพ์มาเนี้ยก็ นี่นะครับตามนี้เลยอุ้ยจะตายอีกแล้ว เผลอไม่ได้มันเอากูจะตายตลอดเลย ชิบ จะตายอีกแล้วว่า ไม่มีดาวอ่ะ โอ้ย ดาวอ่ะเขามีดาวอ่ะ คือดาวมันจะเพิ่มถึกแล้วก็เพิ่มวิ่งไวด้วยนะ ไม่ อะไรจะ NM อะไรอ่ะจะ NM อะไร เดี๋ยวลุมแล้วกูไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เยอะอย่างนี้ผมก็ต้องถอยดีครับพี่เอ้าเขาไม่ลงตามผมอะ สุดจุกครับนี่มีไงสุดจุก ไม่ขึ้นไปแล้วไปตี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  ไอ้คนนี้ไม่ได้เปิดดาวนี่หว่า คนนี้เปิด เอื้อ ผมเติก โอเคตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันสัก2ตาเนาะเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ไอพีด้านล่างนี้เลยเนาะบ๊ายบายครับ ใต้คลิปนะไม่ได้ในคลิปใต้คลิป ย้ำว่าใต้คลิป